อิงฟ้าตอบแล้วอักษรย่อกนที่เคยทักมาจีบ ใช่กัน นภัทรหรือไม่ เรียกได้ว่าทำเอาชาวโซเชียลเผือกกันไม่หยุด เมื่ออิงฟ้า วราหะ ได้ไปออกรายการที่กลายเป็นที่ฮือฮาสนั่นโซเชียล จนวิพากษ์วิจารณ์กันสนั่นหวั่นไหวเลย ก็คือเรื่องราวล่าสุดที่ทางรายการลงไว้ เป็นการให้อิงฟ้าเผยอักษรย่อของคนที่เคยทักมาจีบ ซึ่งเจ้าตัวก็บิดไปบิดมาฟิลเขิน พร้อมพูดว่ากนและทางรายการก็ขึ้นตัวอักษร ว่ากนชัดเจน ไม่ใช่นอตัวนี้แต่อย่างใดทำให้ชาวโซเชียลแห่เดากันไปหลายชื่อ สุดท้ายมาจบที่ชื่อกัน นภัทรซึ่งหลังเรื่องราวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีชาวโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ อาทิเช่น ใช่คนเดียว กับคำค้นหาป่ะ อึ้งนะแม่ ฮ่าฮ่าฮ่ากนรู้เลยนะ พอบอกกนปุ๊บ นึกออกคนเดียวที่เป็นเดอะดาว 555 ทางนี้จะใช่หนุ่มกัน นภัทรหรือไม่ คงต้องรอเจ้าตัวออกมาพูดเองนะคะ หลังคนโยงว่าอักษรกนเป็นกัน นภัทรล่าสุดอิงฟ้าก็ได้บอกว่าเป็นเพียงการเล่นเกมของรายการ ซึ่งคนที่แพ้ต้องพูดชื่ออักษรย่อที่ตามจีบอยู่ ไม่อยากให้คนโยงว่าเป็นใคร เดี๋ยวเขาจะเสียหาย แต่จะใช่กันไหม ไม่จำเป็นต้องบอก ข้อความที่ทักมาก็ไม่ได้ว่าเชิงจีบ แต่ไม่ขอลงรายละเอียด ขอขอบคุณภาพจากอิงฟ้า และแหล่งข่าวจากสยามนิวค่ะ